สวัสดีครับ อีสานบ้านเฮาเนาะครับ มื้อนี้ เฮาสิพามา แกงเห็ดเด้อครับ นี่เป็น เห็ดบดดินเด้อครับ มื้อนี้เฮาสิมาแกงเห็ดบดดินกินกันเนาะครับเนาะ สำหรับ อ่า อุปกรณ์เครื่องปรุงก็มีนี่นะครับ เป็นเห็ดบดดินล้างแล้ว มีใบ ใบม่งหรือว่าใบติ้วก็ได้ครับ แต่นี่ผมใส่ใบม่งเด้อ มี แจ่ว แจ่วนี่มีพริกสด แล้วก็หัวหอม เกลือ ตำซื่อๆเด้อครับ แค่นี้แล้วก็มีนี่ครับ น้ำยานาง นี่ น้ำยานาง นี่ครับ แล้วก็ เอาเครื่องปรุงใส่ ไว้เลยครับ นี่ ใส่แจ่วไปเลย ใส่ ใบม่วงนำ นี่ครับเราเอาไป ตั้งไฟให้ร้อนนะครับ พอ น้ำร้อนน้ำเดือดแล้วเราจั่งใส่ เห็ดเนาะครับนะ ไปครับ หลังจากน้ำเดือดได้สักพักหนึ่งเนาะครับ กะว่า ส้มใบม่วงมันออกเนาะครับเราก็เอาเห็ด ใส่ ลงไปเลยครับ นี่นะครับ มันนี่ก็รอให้ เห็ดสุกเนาะครับ นี่เนาะครับ เมื่อเรามั่นใจว่า เห็ดสุกแล้วเราก็ ปรุงเครื่องปรุงใส่เครื่องปรุงเลยเนาะครับ ก็มีนี่เด้อครับ น้ำปลาร้าน้ำปลาแดกนะครับ ใส่ลงไป ผงชูรส อืม ปรุง เมื่อรสชาติได้ที่แล้ว เราก็ปรุงออกไปกินได้เลยเด้อครับ ยกออกไปชิมได้เลย นี่เนาะครับ หน้าตาแกงเห็ดเฮาสุกเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ อืม ฮ้อนแฮงครับ เพิ่งแกงเสร็จใหม่ๆ ตักใส่ถ้วย นี่ครับ หน้าตาแกงเห็ดบดดิน อืม ฮ้อนอยู่ครับ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อน คำหนึ่ง อืม แซ่บครับผม นี่เนาะครับ คันผู้ใดอยากเฮ็ดแกงเห็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ เฮ็ดจั่งซี้แหละ เรื่องรสชาติอิหยังต่างต่างเราก็กำหนดเองได้ มักส้ม มักหวาน มักเค็ม <laughs> ใส่เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะครับ เดี๋ยวผมกินแกงเห็ดก่อน กำลังร้อนร้อนกำลังแซ่บๆเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ